แต่เรา improvise ไปได้
ค่ะ
พวกเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความแบบความอาศัยไหวพริบว่าเฮ้ยเขาพูดว่าอะไรนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้อ๋อเขาพูดถึงเรื่องนี้มันก็เลยจะทำให้เราจำจำได้ว่าเออต่อไปมันเป็นเรื่องอะไรแต่ว่า
เหมือนมีประสบการณ์เนาะ
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์อย่างเงี้ยครับพี่แนะนำว่าถ้าเราเป็นคนที่ express อารมณ์ไม่เก่ง ให้ไปฝึกเรื่องของเอ่อไปเรียน acting เยอะแยะมากครับผมครูสอน acting ในไทยเก่งเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นของพี่เองเนี่ยพี่รู้สึกว่าถ้าพี่เป็นคนที่เอ่อสมมตินะร้องไห้ไม่เก่ง
ครับ
สิ่งที่พี่ทำก็คือพี่ร้องไห้ไม่เก่ง พี่ก็ต้องร้องไห้บ่อยๆ
อืม
แต่ร้องไห้บ่อยๆต้องทำยังไง พี่ก็ไปดูเอาเอาแบบโง่ๆที่สุดเลยที่ทำคือไปดูคลิปอะไรก็ได้ ที่มันทำให้เราร้องไห้
กระทบกับจิตใจของเรา
กระทบกับจิตใจ มันเหมือนกันเลยครับ อยากเต้นเก่งต้องทำยังไง ก็ต้องเต้นบ่อยๆ อยากร้องไห้แล้วควบคุมการร้องไห้ได้ต้องทำยังไง
อืม
ก็ต้องร้องไห้บ่อยๆ
ฝึกซ้อม
อยากจะท่องบท อยากจะ express บทออกมาให้ลื่นไหลยังไง ก็ต้องท่องบ่อยๆ
อืม
มันคือ muscle memory ล้วนๆเลยครับ พี่ไม่มีเทคนิค
อืม
shortcut อะไรให้น้อง
ครับ
แต่พี่แค่อยากจะบอกว่าถ้าอยากถ้าเราอยากควบคุมอะไรได้ เราก็ต้องทำสิ่งนั้นบ่อยๆ ให้มากพอ ยิ่งถ้าเกิดเราทำสิ่งนั้นไม่เก่งเท่าไหร่ ยิ่งต้องโฟกัสจุดนั้นให้มากกว่าจุดอื่นมากเท่านั้นครับผม
ไปหามานะว่าอะไรที่จะเป็นตัวช่วยเราได้มีเยอะแยะมากมาย
อืม เนี่ย ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามดีมากเลยนะ
ตัวเองเชื่อไหมขณะที่เราตอบอยู่นะน้องเขาฝึกซ้อมฝึกซ้อมอืม
ดีดีมาก
แต่แต่แต่
คือเหมือน
เลย
มันจริงกับทุกเรื่อง
เรากำลังมีมีโปรเจกต์อะไรอยู่หรือเปล่าที่กำลังทำเออแต่สิ่งที่นนกุลตอบอะเจ๋งมากนะขนาดเราพี่ต๊อบกับจ๋าเป็นนักแสดงนะ
ใช่ อืม
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่เราก็ไม่เจ้าจ๋าไม่ได้คิดเรื่องนี้มาก่อน
ครับ
คือคือไอตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยคนเรามันจะควบคุมการร้องไห้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยผมทำไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมอะฟิตมากๆ
เออ
คือฝึกร้องไห้ทุกวันอะอาจจะวันละสิบรอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
มันมันถึงจุดที่ว่ามันจะมีบางบางบางจุดที่เรารู้สึกว่าเราเลือกได้เลยว่าคำไหนอะที่มันอยากให้
เฮ้ย
ที่จะ
ฮิตจิตใจเรา
อ่า
แล้วก็ร้องไห้ออกมา แต่มันก็จะมีแต่แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าบางคนเขาก็มีพรสวรรค์นะครับ
เฮ้ย
บางคนไม่ต้องฝึกอะไรเลย
อืม
แต่เขาสั่งน้ำตาได้ ก็มีผมเคยเห็นมาแล้วเหมือนกัน
ขึ้นอยู่กับว่าใครที่ใช้รูปแบบไหนแล้วถูกจริตตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่การฝึกฝนน่ะยังไงได้ผล
ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นแค่หนึ่งในคุณภาพที่ดีของการเป็นนักแสดงนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้แปลว่าคุณร้องไห้เก่งแล้วเท่ากับคุณเป็นนักแสดงที่ดี
อ่าไม่ใช่
ผมเคยเห็นนักแสดงที่ร้องไห้เก่งมาก แต่พูดบท
ผิดไปหมด
ไม่ ผิดไปหมด ไม่ได้ไม่ได้เลย อันเนี้ยผมผมผมขอพูดในฐานะที่ผมได้ลองกำกับมาเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
อ่
ครับ
ผมอย่างผมรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุด
า
ถ้าจะให้เลือกนะ ระหว่างนักแสดงที่เอ่อพูดจารู้เรื่อง
ค่ะ
พูดบทรู้เรื่องกับร้องไห้เก่ง
ค่ะ เอา
สมมุติมีแค่สอง choice อะ
อ่ะ
อืม
เราเลือก
พูดรู้เรื่อง
พูดรู้เรื่องกว่า
อืม
เราเลือกพูดรู้เรื่องกว่าเพราะ
เพราะว่าสื่อสารได้ไง
เพราะว่าสื่อสารสำคัญกว่า
อืม
เพราะว่า
ร้องไห้บางทีมันหลบมุมได้อะไรได้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ไม่ไม่หมายความว่าให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
เออ อ่าฮะ
ครับ
ถ้าถ้าทำได้ดีที่สุดคือเป็นมันเป็นมันให้หมดเป็นมันได้ให้หมด
ฝึกฝนได้ทำได้ยิ่งดีแ
ใช่ครับ
อ๋อ
ต่ว่าก็ต้องย้อนกลับมาอย่างที่คุณนนกุลเขาบอกว่าอย่าไปมุ่งเน้นว่าฉันจะต้องร้องไห้เพราะฉัน ร้องไห้แล้วจะเป็นนักแสดงที่เก่ง
ใช่ครับ
อ่า
ไม่ใช่เลย
มันเป็นแค่หนึ่งในคุณภาพที่ดีเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะน้องๆอุ้ยมี
ขออีกหนึ่งคำถามนะฮะ
ดีเลยครับมาเลยครับผม
สุดยอดมาเลย
ทีมงาน นะฮะขออีกหนึ่งคำถามนะครับ
ชอบชอบ
จะได้ส่งท้ายกันในช่วงเวลานี้
ใช่ค่ะ
หมดแล้ว
หนึ่งคำถามแล้วก็
คำถามสุดท้ายกระชับกระชับนะ ปิดท้ายกัน
ค่ะ เอายืนเหรอโอเคค่ะอยากถามพี่นนท์ว่า
ครับ
เวลาแสดงอะค่ะอยากรู้ว่าทำยังไงให้รู้สึกจริงๆว่าแบบเป็นตัวตัวละครจริงๆอะค่ะ
รู้สึกจริงๆเป็นตัวละครจริงๆ
ค่ะ
ทำยังไงให้เป็นทนายความที่ต้องว่าความถึงเรื่องพ่อตัวเองแล้วร้องไห้ไปด้วยได้
ผมว่าสุดท้ายมันกลับมาที่เดิมอะครับว่าเราเตรียมตัวความพร้อมยังไงครับผมแล้วก็เรา ทำการบ้านไปดีแค่ไหนจำบทได้ดีแค่ไหนเราไปฝึกซ้อม acting ของเราให้ให้มัน อย่างเช่นถ้าเราไม่รู้ไม่มั่นใจในตัวเองเราก็ต้องไปปรึกษาครูสอน acting ว่าเฮ้ยคุณดูเราอ่ะมันเป็นธรรมชาติหรือยัง แล้วพอเราทำงานไปเรื่อยๆครับประสบการณ์สั่งสมไปเรื่อยๆอ่ะ เราจะรู้เองอะครับว่า เรามั่นใจว่าเราทำได้อ่ะเออเรารู้ว่าอันเนี้ยมันใช่ ผมผมว่าพี่พี่ว่าน้องน่าจะมีบางอย่างในชีวิตที่น้องรู้ว่าเราทำได้แล้วเราก็ทำได้จริงๆน้องน้องน้องน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ใช่ไหมเออเหมือนกันครับ acting มันเหมือนทุกอาชีพเลยวิศวะรู้ว่าเราจะประดิษฐ์สิ่งนี้เราทำได้แน่นอนนักแสดงก็เหมือนกันเราทำการบ้านกับมันมาดีแค่ไหนเราจะมั่นใจมันมากเท่านั้นครับผมมันมันไม่มีมันมันจะไม่มีว่าแบบเฮ้ยเรา เราจริงละ
ครับ
มันมีแค่ว่า เฮ้ยได้ละฉันมั่นใจว่าทำได้ละอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
อืม แล้วเราก็จะทำได้อย่างแน่นอนถ้าเกิดเราฝึกฝนและทำการบ้านมาเป็นอย่างดีนะครับ
ใช่ครับผม
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเช่น
มากค่
ขอบคุณค่
เดียวกัน
ครับ
วัน
ะ
ะ
นี้เราคุยกันหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจมากๆเก็บเกี่ยวนำไปใช้กันได้เลยนะครับแต่ว่าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วก็ต้อง
โอ้โหฟินมาก ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ
เช่นกันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จริงๆเป็นมุมมองดีๆนะครับแล้วก็แรงบันดาลใจฟังแล้วเราเห็นเลยนะครับว่าเราเองเนี่ยจะหยุดนิ่งไม่ได้เลยในการพัฒนาตัวตนไม่ว่าจะเป็นในฐานะของนักแสดงหรือว่ารวมถึงบุคลากรในแวดวงภาพยนตร์ด้วยนะครับเพื่อให้ภาพยนตร์ไทยตัวเราเองที่เป็นหนึ่งในฟันเฟืองเล็กๆในภาพยนตร์ไทยเนี่ยได้ก้าวไปสู่อนาคตที่ดีแล้วก็เข้าสู่ระดับสากลได้ด้วย
ขอบคุณมากมากครับ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนนกุลมากๆอีกสักครั้ง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
หนึ่งนะค
มากๆครับขอเสียงปรบ
มากมากครับขอบคุณ
ะ
มือดังๆนะครับ
มากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับขอบคุณมาก
เชิญเลยค่ะแล้วโอกาสนี้ค่ะมอบของที่ระลึกนะคะขอเรียนเชิญคุณชนันพัฒน์วานิกานุกูลค่ะผู้อำนวยการสำนักสำนักกองทุนวิจัยและพัฒนาค่ะสำนักงานกสทช.ค่ะ ให้เกียรติขึ้นมาบนเวทีนะคะพร้อมกับมอบของที่ระลึกค่ะ ให้กับคุณนนกุลค่ะชานนท์สันตินธรกุลค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณชานนท์ด้วยนะครับ
เชิญค่ะ